รายงานผลการดำเนินงาน ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ ประจำเดือนธันวาคม 2567 บุคลากรได้แก่ นางสาวชยาดาแสงผดุง บรรณารักษ์ และนางสาวนาริศราคลังพระศรี บรรณารักษ์จ้างเหมาบริการ รายงานจำนวนสมาชิก ประจำเดือนธันวาคม 2567 จำนวนสมาชิกเก่า 1,420 คน จำนวนสมาชิกใหม่ 68 คน รวมจำนวนสมาชิกทั้งสิ้น 1,488 คน การให้บริการด้วยระบบ ICT การให้บริการยืมคืน โดยใช้ระบบโปรแกรม LRLS จำนวน 32 คน ปริมาณ 61 เล่ม และจำนวน 32 ครั้งค่ะ การให้บริการอินเทอร์เน็ต เช่นบริการสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ต จำนวน 47 คน และจำนวน 47 ครั้ง กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ในห้องสมุด จำนวน 4 ครั้ง และจำนวน 32 คน 1. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านเรื่อง การเรียนรู้และศักยภาพหลักของพื้นที่ในการพัฒนาอาชีพให้กับนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอบรบือ 2. กิจกรรมครอบครัวรักการอ่าน เล่านิทานสานฝันให้กับผู้มาใช้บริการ 3. กิจกรรมบ้านหลังเรียน เกี่ยวกับอารยธรรมและภูมิปัญญาท้องถิ่นให้กับผู้ใช้บริการ 4. กิจกรรมทำได้ให้เลย การทำการบูรหอมรูปฟักทอง กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน จำนวนบ้านหนังสือชุมชนในเขตพื้นที่รับผิดชอบจำนวน 30 แห่ง จำนวนผู้รับบริการ 1,107 คน จำนวนผู้ร่วมกิจกรรม 896 คน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่จำนวน 3 ครั้ง มีผู้เข้าร่วมกิจกรรม 48 คน 1. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านด้านทักษะการเรียนรู้ให้กับนักศึกษาสกร.ระดับตำบลบรบือ 2. กิจกรรมการอ่านสร้างอาชีพ การทำการบูรรูปฟักทอง ณ สกร.ตำบลโนนแดง 3. กิจกรรมการอ่านสร้างอาชีพ การทำการบูรรูปฟักทอง ณ สกร.ตำบลหนองจิก กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด จำนวน 2 ครั้ง มีผู้รับบริการจำนวน 53 คน และผู้ร่วมกิจกรรม 37 คน ประกอบด้วยกิจกรรมหมุนเวียนหนังสือและสื่อ ตู้ปันอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านพ่อค้าแม่ค้าชาวตลาด กิจกรรมประชาสัมพันธ์ MKM Mobile กิจกรรม MKM Mobile Library ยอดสะสมจำนวนผู้เข้าชม 1,712 คน ยอดผู้เข้าชมและรับบริการ 298 คน รวมจำนวนผู้เข้าชมและรับบริการ 2,035 คน กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน การหมุนเวียนสื่อจำนวน 15 ครั้ง มีผู้ร่วมกิจกรรมจำนวน 42 คน การจัดกิจกรรมร่วมกับครูหรือบรรณารักษ์จำนวน 15 ครั้ง มีผู้รับบริการ 28 คน การประชาสัมพันธ์จำนวน 15 ครั้ง มีผู้รับบริการจำนวน 37 คน ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอบรบือ ขอขอบคุณค่ะ